บูชาธรรม สาธุบูชาธรรม มีธรรมแล้วจึงบูชาได้ ถ้าไม่มีธรรมจะไปบูชาใครได้นะ บูชาธรรม มีธรรมแล้วก็ยังบูชาแต่เวลาบูชาไม่ได้บูชาอย่างอื่นก็คือบูชาธรรมนี่แหละไม่ได้บูชาท่าน บูชาธรรมนะแล้วท่านที่ประพฤติธรรมก็มีธรรมอยู่ในท่านอยู่แล้วเนี่ยมันก็ถึงกันเชื่อมกันแหละ บูชาธรรมในท่านอย่างนี้ก็ได้ นะ บูชาธรรมในท่าน ท่านผู้มีธรรม ท่านที่มีธรรม ท่านไหนล่ะทีเนี้ยท่านนี้แหละท่านนี้สิ ถ้าท่านนี้ไม่มีธรรมท่านนี้ไม่มีธรรมแล้วจะบูชาธรรมในท่านนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ย สุดท้ายท่านแหละบูชาท่านท่านเองอะ เพราะท่านก็มีธรรมอย่างเงี้ยใช่ไหมสุดท้ายท่านบูชาท่านเองอย่างเงี้ย ก็ถูกนะตามหลักธรรมก็เป็นอย่างนั้นนะสุดท้ายก็คือหนึ่งเดียวกันมีธรรมเป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมถึงกัน ธรรมถึงกันโมทนาโมทนา ได้คู่ที่ดีอุบาสกชั้นเลิศอุบาสิกาชั้นเยี่ยม ฆราวาสคฤหัสถ์ชั้นเลิศเป็นตัวอย่างที่ในการใช้ชีวิต น่าสนใจ โลกไม่ช้ำทำไม่เสียสมดุล โลกจะดำเนินไปเราต้องทำงานทำการมีเงินก็ต้องมีการใช้จ่ายแบบโลกโลกกันเนาะ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราไม่สนใจทำเลยมันก็จะร้อน ถ้าเราเอาแต่โลกก็จะร้อน แต่ถ้าเราจะแต่ทำอย่างเดียวปุ๊บนะเราก็ขาดรายได้ ขาดการสร้างงานถ้าเราจะมาอย่างนี้อย่างเดียวเป็นนักบวชอย่างเงี้ย ก็เลยต้องสมดุลก่อนสมดุล ยุคนี้เป็นอย่างเงี้ยน่าสนใจชีวิตแบบสมดุลนี้ ได้ทั้งโลกได้ทั้งธรรม เราเรียบง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าเอาธรรมไปใช้ในโลก ไม่ขวางโลกไม่ไหลไปตามกระแสโลกไม่ขัดแย้งกับโลก ตรงนี้สำคัญเนาะ ไม่หลง ไม่ไหล ไปกับกระแสโลกไม่หลงอยู่แล้วไม่ไหลอยู่แล้วไปตามกระแสโลกเนี่ย แต่ที่สำคัญคือไม่ขัดและไม่ขวางด้วย
เจ้าค่ะเป็นบางครั้งบางคราวเจ้าค่ะ
เคมีขัดไหม
ก็บางครั้งก็ไหลเหมือนกันแหละเจ้าค่ะแต่รู้ทัน ก็กลับ
ไหลไม่นาน
เจ้าค่ะไหล
ไหลแป๊บนึงก็หดกลับมาเนาะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะก็ไหลไม่ได้ไปตัวไม่ได้ไปแต่ใจไปไหลไป แต่กลับมาทันก็รู้ทันก็กลับมา
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ใจไปแล้วก็ทำให้ตัวเนี่ยไหลไปด้วยใช่ไหม เมื่อก่อนก่อนนั้นก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ย
เจ้าค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
เจ้าค่ะก็
แต่ตอนนี้ใจไหลก็เห็นว่าใจมันไหลใช่ไหมล่ะ ใจไหลเห็นว่าใจไหลนะแล้วมันก็หยุดแค่นั้นแหละ ไปถ้างั้นนะพรุ่งนี้ก่อนจะคุยกันใหม่มีหลายอย่างชุลมุนอยู่ในใจ